1 2 3 come on come on ทุกท่านประจําสงสัยไปซาเพชรบังลาวเนาะตอนนี้เฮามาส่งของให้กับทีมงานเนาะอยู่ที่พี่เลยเมืองสนาสมบูรณ์แขวงจปสัคเนาะกตอนนี้กะมาฮอดเรียบร้อยแล้วแหละกําลังเอ่อเพราะว่ามื้อนี้ได้ส่งของทั้งออนไลน์เนาะส่งของออนไลน์ลูกค้าออนไลน์ที่ส่งมามื้อนี้ก็ไปส่งมาแล้ว เนาลงให้เบิ่งเลยคลิปก่อนๆมาเนาะตอนนี้เขามาส่งทีมงานออฟไลน์ line. คือทีมงานนี่จะบริเลนเฟซบุ๊กบริเลนยังเลยเนาะ,ค,ะคือมีแต่ยอดขายจากออฟไลน์อย่างเดียวแต่ว่ายอดขายของเขานี่ถือว่าแต่ละขังที่ว่าหลายเลยทีเดียวเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศไปกันเลยว่าบรรยากาศเข้าถานยังไงคนถานไลายเติบไปนี่ตอนนี้เราหอดนันบานของทีมงานเดี๋ยวเป็นทีแคปหอยเนาะยำลุกบายดีดนะ โอ้บายดีไอ uh, uh ้โบเห็นดนลและว่ะว uh, uh ่ะได้พ uh ีเซ uh ันตอร์แล้วว่ะโบเฮียนดุลเนาะโบดสบาบอ๋อลูกจะค้นแล้วสองแล้วที่ออชุดหยอดชุดอ้าวบายดีผู้ช่งหาผู้ช่อยู่เมื่อกี้มาอยู่งไส้ยังดิอ๋อนี่เนี่ยผู้เดียวเอ่อ มามาคออพี่ชินเตอร์เนี่ยเอ้าบ้านดูใสเฮือูใส่เนี่แต่ว่าอนีูเซ่หุ่นโอ้ยเซ่ส่ผ้านเป็นตอ๋อได้านีกไมามามาขอหูบเน่ยไม่ไม่อยากไปยังบ่ไปยังอ่ะมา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 ีฮามาเกียร์องสงคองกันสนันวันไรกับทีมงานจะได้แม่ค้าดีว่ะ เท่ะเปอร์เซ็นตนหอดมืดหรอมืดเหลือทั้งนี้พอทรงได้ขายดีมาทั้งนี้ขายดีอยู่อลังการแน่นอนซาเก็บปวดปะเขาเขาใส่ได้เห็นโพดเป็นบ่อเขาติดด้วยทั้งนี้เนาะซาเกะปวนมาหอดเื่นมืดก่อนแสดงว่าซาเก็บปวดนี่ทั้งทิมกานไม่ว่าได้ขายดีเนาะขายดีสวดๆหากแต่ว่าหากแต่ว่าทิมกานนี่เป็นทิมกานออฟไลน์บนเป็นทางออนไลน์ที่ทั้งนี้ เออแปลว่าเวลาเข้าประชุมนี่ยบรจักซับบริจาคหางจะมาขายเอาทั้งหนอกเอาเขาจะถามว่าเอ้าพอบุญทรงนะเห็นแต่ในหูวแบบคือพอเห็นไปเขาประชุมนําเขาเพ่วาประชุ่มอย่างไรวิทยาทีมงานอ่าทีมงานไซยบุรีทีมงานอัลตปื้นนี่เขาออนไลน์แม่นคู่มือเบังอยู่ในกลุ่มเหนือนเสบูนนิดหนึ่งเขาไปสื่อกันอยู่ใช่ไหมที่เขาเสียจะได้วหมเขาจะแมนเสียว่ะเขาเขาไปเบังเข้าม่เป็นบ่ ออนไลน์ไงโอ้น yeah. oh, nee anyway. like ี่แม่ไม่บาดเข้าไปเลยเจ้แม่ไม่บาดเจ้แม่บักลักบักลักแล้วบักลักบ่บักลักแม่เป็นเจ้าของสิเฮ็ดหักแต่ว่าฟังไพฟังแม่นี่ะโอ้ไข่ยูคือบักลักฟังบักลักเขาให้เลยกับพังรักแค่ในกูนี่เห็นกูในมือเล่นบ่เหตุสั่งซื้อสั่งซื้ออะไก็แม่บักลักที่มันก็ะปถือเออฮะเวลาเขาไปอันนั้นศึกษาอยู่ในหันเนาะอันน่ะเวลาเขาสั่งซื้อยังกระทดมชื่อว่าแม่พอมีหยอดสื่อยังนี่พอไปสั่งซื้อในในนั้นไปสั่งซื้อบ้าอนะ ตัวยังเอเอาไม่วานำอ่ะไม่วานนน้ะต้นอาจารไ่ห็เนาะคื้แม่จะเอากระเพมักเขียนลงไปวะสร้างกรเพามซทงหายบักรักเขียนน่ะเนี่ยข้เที่ยวอันนั้นสร้างแกปวดกระช่างแกแกปวดในแพกไงหนึ่งอาจารย์ก็บบกเขาใจรักหาแพกหน่อยเป็นแพกไงหนึ่งมันแะเขียนหายหาแพกหน่อยไงหนึ่งมันขึ้นนี้ว่าจะสร้างอันนี้รักแค่ทก่กูเน่มันมาพ้นตัวผดควาาหัวจาะหันมันะรักเห็นเจ้สร้างแล้วเเวลาเขาไปสร้างจะสร้างนักก็ตาม มือหนึ่งหั่นเวลาเขาสร้างปุบเนาเขาจะให้ันสบู่นี่ก่อนหนึ่งให้เขาได้ใส่เองไม่ว่าเป้าหมายเขาให้ทีมงานนี่ใส่สบู่ฟรีตลอดชีวิตนะนี่ขึ้นสิเนี่ยวะเขาทีมีให้เขาแบบของแถมให้แต่ว่าให้ไปสร้างในหั่นไม่ว่าเวลาประชุมให้ไปสร้างให้ไปให้ไปเฮียนในหั่นนะกันสร้างไปยังแต่พอท่นเข้าใจกันเออได้เลยเขามาบอกเชื่อกันฟังดูกขาบอกว่าเมื่อนี้โทรหาพอทรงเบิ้งพอทรงมาอยู่บ่อเนี่ยคุยให้ฟังกับี่เต้โทษใจคนตีอ่าอ่าอะไรรอบหน้าพอปกติเห็น พักกระเซาทิศจันทร์หวซุกนี่มีหล่ทุ่มือพักกระเซาทิศครืมอนมือก็มืออื่นนี่บ่ได้ไเออบ่บ่เมนได้กลุ่มที่เขาคู่อีกกันบ่เมนไหนเวลาไหลชดพอกัล่องมามหาวมฆาดที่จังมือยังมือเลกว่าเหตดจังไดเห็นไหมไม่เห็นาดเราบอกบ่รู้ว่าข้าเราเห็ดเเป็นบางมือกันล่องมากมหาเิาดที่ยังมือเวลาดัน่นะหาวิาได้่วเหนบางเออ เลยกรบอกมอนลยว่า <occurs> ม <k S 2> ีผ <serving> ู <den> ้เพื nice ่อนกูเล้ยงเพราะสันโอ้ยพอดีแท้เพื่อนจะพอขนานมากเพื่อนจะพอเพือนแล้วหวยเราอยู่แต่ห้เหาอยู่แต่ที่นี่นะเลยมามันมาหวยคำมันเพิ่มมาได้เสมอเมื่อได้เหมือนแบบตอนนี้เอ้จ่ายเงินทักเงินโบนนัดดับมอนี่มาเคลียร์เงินเคลียร์ทองครับของกับมอนี่ของกำลังลุกโอนสันเบิดเลยอ่ามาไายหูปั้าตัวเมีวัดชนะอ่าเอาเอามาต่างใส่โปรโมทสินค้าใหม่โปรโมทสินค้าใหม่ โอ้ยเอาเอตั M ้งตังตั้งต่กอนตีตั้งกอนตีให้เขาเห็นมาโอ้ยบอเมนว่าิมิออนไลน์ดูบนบอยังมือสาวไหมหยอดอเดอร์พุ่นตะเทียงขึ้นมาหยอดหยอดสื่อของนะเอา่ามาตั้งีาใช่ๆามมทมอคืนล้วกัอืมอ่าโอเคโอเค